ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณทวีรัชต์ เคนผา
Whoop whoop when your love come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. Whoop whoop when your love come around, 'cause know you're the talk of the
สวัสดี ครับ ผมทวีรัชต์ เคนผาครับชื่อเล่นช้างน้อยครับ อดีตเคยตัวเล็กกว่านี้ครับอดีตนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะเข้ามาร่วมธุรกิจนี้นะครับผมเองเนี่ยหลายๆท่านอาจจะดูไม่ออกว่าเคยเป็นเด็กต่างจังหวัดมาก่อน นะฮะไม่ได้เกิดที่กรุงโซลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนจบมัธยมปลายนะครับจากจังหวัดพิจิตรนะครับพอจบม.ปลายปุ๊บนะครับโชคดีมากๆเป็นคนเรียนเก่งนะครับสอบเอนทรานซ์ติดที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่ทางบ้านนะครับมีฐานะแต่ไม่ค่อยมีเงิน นะครับ ก็คือฐานะยากจนนั่นเองนะครับ ก็ต้องทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับระหว่างที่ผมทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยผมเปลี่ยนงานบ่อยมากๆไม่แน่ใจว่าที่ทำงานไม่ดีหรือผมไม่ดีนะครับอันนี้เราไม่แน่ใจแต่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะเป้าหมายของผมจริงๆครับคือการ เรียนนะครับไม่ใช่การทำงานนะครับระหว่างที่เปลี่ยนงานไปทำงานไปนะครับงานที่ทำเนี่ยช่างไฟฟ้าก็เคยทำนะครับช่างเชื่อมช่างกลึงเคยทำ ดูหน้าตาเหมือนไหมฮะ ไม่ค่อยเหมือนนะร้องเพลงก็เคยครับตอนกลางคืน อ๋อนี่เหมือนหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารก็เคยนะครับเป็นเซลล์ขายขนมปังเคยได้ยินไหมครับฟาร์มเฮาส์ เคยได้ยินนะ เคยทานนะครับนี่แหละครับคืองานที่ผมทำระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ทำงานไปเปลี่ยนงานไปนะครับช่วงนั้นเนี่ยปี 41 42 43 นะครับตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจดีไหมครับ ไม่ดีนะครับไม่ดีซื้อหนังสือสมัครงานมาเปิด บริเวณที่นั่งเปิดเนี่ยครับเพื่อจะไปหางานก็คือหน้าตึก UM นะครับตรงคลองตันท่านใดรู้จักบ้างครับมีไหม โอ้พอรู้จักนะครับแสดงว่ามีคนกรุงเทพนะครับ ต่อครับเสร็จแล้วเนี่ยมีผู้ชายท่านหนึ่งครับเดินมาทักเอ้ยน้องหางานอยู่เหรอเพราะเห็นผมเนี่ยนั่งเปิดหนังสือสมัครงานอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าท่านใดเนี่ยเคยเจอแบบนี้บ้างนะครับ พอเปิดหนังสือไปปุ๊บเขาก็ชวนคุยนู่นนี่นะครับสรุป เนี่ยวันนี้พี่กำลังจะไปดูงานที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้พี่อีกท่านหนึ่งมารับเดี๋ยวไปดูงานด้วยกันคิดว่าผมไปไหมครับ ไปอยู่แล้วครับกำลังหางานด้วย ถูกไหมฮะ ไปโดยที่ไม่รู้อะไรเลยพอเขาบอกมีงานก็เลยไปนะครับพอไปเสร็จปุ๊บนะครับมีรถยนต์มิตซูแลนเซอร์ท้ายเบนซ์สีเขียวนะครับผู้ชายคนที่ขับรถคันนั้นมาเนี่ยรูปร่างท้วมๆนะครับหน้าจีนๆนิดนึง คุณอภิวัฒน์วิบูลย์กุลนั่นเองครับ ครับดูโง่เฮงแล้วเนี่ยเสียไหมฮะ เสียมากๆดูแล้วอุ้ยน่าจะมีงานดีๆให้เราทำนะครับ ก็ไปกันนะครับวันนั้นเนี่ยไปที่ ถนนนวมินทร์นะครับเป็นบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่ ในด้านขายไก่ ไปคุยขายตรงขายไก่กันครับ เคยได้ยินไหมครับว่ามีบริษัทแบบนี้ด้วยนะครับ ผมเองอะผมนั่งฟังพยักหน้ายิ้มแต่ในสมองนะครับคิดอย่างเดียวเฮ้ยแม่งงานอะไรวะ อันนี้คิดในใจนะอาจจะหยาบนิดนึงเพราะเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ ก็คิดอยู่แบบนี้สรุปปุ๊บนะครับพอแยกย้ายกันไปลงมานะครับคุณอภิวัฒน์เนี่ยให้นามบัตรผมมานะครับด้วยความมีพระคุณอย่างสูงให้นามบัตรใบนั้นมาเนี่ยท่านไม่รู้ว่าชะตาท่านนะครับในอีก 4-5 ปีข้างหน้าจะต้องโดนผมรบกวนแน่นอนนะครับ พอผมได้นามบัตรมาปุ๊บหลังจากนั้นก็ไปทำงานอีกเรียนอีกนะครับ จนสุดท้ายนะครับผมมีโอกาสได้เข้าทำงานที่คลังสินค้าของบริษัทยูนิลิเวอร์นะครับอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ ตอนนั้นเนี่ยที่ทำงานนะครับมีแต่ผู้ชายล้วนๆ นะครับหมายถึงเพศโดยกำเนิดนะครับผู้ชายล้วนๆนะครับ ช่วงเช้าทำงานนะครับกลางวันพักเที่ยงช่วงบ่ายทำงานเย็นผู้ชายล้วนหลังจากจบการทำงานทำอะไรดีครับ ดื่มเหล้า ถูกต้องนะครับคงไม่ไปนั่งอ่านหนังสือธรรมะนะครับ คงไม่ไปนั่งจับกลุ่มอ่านหนังสือธรรมะกันแน่นอนนะครับก็ใช้ชีวิตแบบนี้ที่ศรีนครินทร์2 ปี นะครับหลังจากนั้นบริษัทย้ายจากศรีนครินทร์ไปที่ฉะเชิงเทรา8 ริ้วครับ พอย้ายไปที่นี่เนี่ย ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยครับไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะครับวันหนึ่งครับหลังจากที่ทำงานที่ศรีนครินทร์2 ปีบวก8 ริ้วอีก2 ปีเป็นกี่ปีแล้วครับ4 ปีแล้วนะ4 ปีแล้วนะชวนกันคิดเลขนิดนึง ค่อนข้างยากด้วยนะครับ4 ปีนะครับ4 ปีนี้เนี่ยผมใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดนะครับวันหนึ่งเนี่ยได้นั่งรถรับส่งของบริษัทนะครับหน้านิด้าวันนั้นจำได้ดีครับ แล้วก็มองออกไปทางนอกหน้าต่างของรถบัสนะครับเห็นรถยนต์เยอะมากๆรถติดมากๆกรุงเทพรถติดไหมครับ ติดผมมาคิดขึ้นมาในใจให้คนเหล่านี้เนี่ยเขาทำอาชีพอะไรกันนะครับทำไมเขามีเงินซื้อรถกันเยอะแยะขนาดนี้นะครับหันกลับมามองข้างในรถนะฮะมีเพื่อนร่วมงานมีพี่ที่ทำงานซึ่งทำงานมาก่อนผมเนี่ย 7-8 ปีครับชีวิตเนี่ยไม่ได้ต่างจากผมณวันนั้นเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยผมก็เริ่มคิดนะครับกับอายุที่มากขึ้นกับการใช้ชีวิตที่เปลืองมากๆ4 ปีนะครับเช้าทำงานเย็นดื่มเหล้าไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตนะครับกลับมาที่ห้องพักเพราะตอนนั้นเนี่ยเช่าห้องอยู่นะครับเดือนหนึ่งประมาณ 1,600 บาทแพงไหมครับ แพงนะแพง 1,600 บาทนะครับ กลับมาที่ห้องมานั่งดูเฮ้ยเราทำงานมา4 ปีเนี่ยทบทวนดูว่าเราอ่ะได้ทรัพย์สินอะไรบ้าง ทรัพย์สินที่ผมมีนะครับทีวี1เครื่องผ่อนด้วยนะครับยังไม่หมดด้วยวันนั้น พัดลม1ตัวครับ โทรศัพท์มือถือโนเกีย3310อีก1เครื่องยังผ่อนอยู่ด้วยครับ ปรบมือได้ครับปรบมือได้นะฮะ มีทรัพย์สินเยอะไหมครับ เยอะมากๆทำงานมา4 ปีมีทรัพย์สินแบบนี้นะครับเลยกลับมานั่งคิดกับตัวเองครับว่าวันนี้เนี่ย อาจเป็นเพราะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายนะครับอยู่ไปแบบวันๆหายใจทิ้งไปวันๆนะครับผมเชื่อว่าคนทำงานประจำเนี่ยมีอารมณ์นี้นะครับทำสักระยะหนึ่งเริ่มชินทำสักระยะหนึ่งเริ่มคุ้นชินนะครับกับความเป็นอยู่ของตัวเองนะครับแต่พอกลับไปมองคนอื่นๆคนรอบข้างเนี่ยที่ไม่ได้ทำงานที่เดียวกับเรานะครับเขามีเงิน มีรถยนต์ขับ นะครับผมเองเป็นคนชอบรถมากๆแต่ไม่มีปัญญาซื้อแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ นะครับหลังจากนั้นเองครับตัดสินใจครับต้องหาอะไรใหม่ๆทำแล้วต้องหาอะไรที่มันมีรายได้มากกว่านี้ทำผมก็เลยไปค้นไอ้นามบัตรใบนั้นนะครับจำได้ไหมครับนามบัตรใบนั้นนะครับ แล้วก็โทรหาคุณอภิวัฒน์นะครับ สวัสดีครับพี่ผมช้างนะครับจำได้ไหมครับอ๋อ <laughs> หัวเราะด้วย upline ผมนะฮะ จำได้จำได้ท่านว่าจำได้ไหมครับ5 ปีแล้ว ไม่ได้แต่ถ้าคนที่ทำเครือข่ายจำได้ไหมครับส่วนใหญ่ เนียนไหม เนียนนะครับเนี่ยผมมาทำงานอยู่ที่ Warehouse Universe นะครับตอนนี้เนี่ยอยากเปลี่ยนงานมากๆพี่มีอะไรให้ผมทำไหมคิดว่ามีไหมฮะ มีแน่นอนครับมี เดี๋ยวมาช่วยงานพี่เท่านั้นเองครับด้วยความมั่นใจในโง่เฮงของท่านเนี่ย ผมลาออกเลยครับทิ้งเงินเดือนนะครับทำงานมา4 ปีหมื่นนิดๆนะครับดูเหมือนยิ่งใหญ่นะครับทิ้งเงินเดือนแต่หมื่นนิดๆนะครับ พอทิ้งเงินเดือนมาแล้วเนี่ยมานั่งคุยกับท่านงานที่จะให้ทำเนี่ยมีอะไรบ้าง ท่านบอกง่ายๆแค่ขับรถเนี่ยให้เขานะครับขับรถให้ท่านเนี่ย ไปรับนะครับไปส่งรับจากบ้านมาส่งที่ SCB นะครับ เป็นท่านท่านจะทำไหมครับโอ้โหลาออกมาจากงานปุ๊บให้เรามาขับรถ ทำไหมเป็นผมผมทำครับเพราะลาออกมาแล้วครับ ถูกไหมฮะ วันนั้นเนี่ยให้เก็บขี้แมวขายผมก็ต้องทำครับ เพราะเราเนี่ยทางบ้านนะครับอย่างที่บอกมีฐานะนะครับคงกลับไปรบกวนที่บ้านไม่ได้แน่นอนนะฮะก็เลยตัดสินใจครับทำแบบนี้แต่ใจอะครับนึกอยู่ในใจเสมอวันหนึ่งนะเดี๋ยวถ้ามีงานดีๆนะรายได้มากกว่านี้500ไป นะครับคงไม่อยู่แล้วนะครับอยู่ดีให้ชายหน้าตาดีแบบเราเนี่ยมาทำงานแบบนี้ได้ยังไงนะครับ หลังจากนั้นครับ บรรยากาศมันพาไปเจอผู้ร่วมธุรกิจนะครับที่เป็นผู้ใหญ่หลายๆท่าน เข้ามาคุยกันอุ้ยน่าจะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะครับจะย้ายบ้านแล้วเจอเพื่อนนะครับรุ่นเดียวกันเนี่ยที่เข้ามาพร้อมๆกันแต่เขาทำผมไม่ได้ทำครับ มานั่งจับผิดมานั่งสังเกตการมานั่งดูนาฬิกาครับ เมื่อไหร่จะกลับบ้านวะ นี่คือคิดในใจนะครับไม่ได้บ่นออกมาเพราะตอนนั้นรับเงินเดือนอยู่บ่นไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอเริ่มมีหลายๆคนนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ผมกลับไปถาม upline เลยครับ วันนี้ถ้าผมอยากมีรายได้มากขึ้น ผมต้องทำยังไงบ้าง แค่นั้นเองครับ upline ผมคิดว่าช่วยไหมครับ เต็มที่ครับพาไปทำงานครับให้เรียนรู้ครับเรียนเรื่อง product เรียนเรื่องสินค้าแม้กระทั่งเรียนแต่งหน้าผมก็เรียนนะครับ เห็นแบบนี้นี่แต่งออกมาแล้วหวานไหมครับ หวานนะบางครั้งเนี่ยเกือบค้นพบตัวเองเหมือนกันนะฮะ สับสนมาหลายปีพอสมควรนะครับ หลังจากที่เรียนแต่งหน้าแล้วเนี่ยเราก็เลยมั่นใจขึ้นมาครับถ้าเรื่องแบบนี้เราทำได้เนี่ยอย่างอื่นไม่ใช่ปัญหาแล้ว นะครับเริ่มชวนเพื่อนชวนญาติชวนพี่ชวนน้องใหม่ๆคิดว่ามีคนตอบรับเราเยอะไหม มีน้อยมากๆนะครับแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเองครับไปชวนพี่สาวเฮ้ยพี่อันนี้พี่สาวนะครับคุยกันห่างกัน2 ปีครับเนี่ยมันมีธุรกิจหนึ่งปกติคุยกับพี่สาวนี่ไม่เป็นเรื่องนะฮะ อยู่ดีๆวันดีคืนดีไปคุยมันมีธุรกิจหนึ่งสินค้าดีมากๆอยากให้ไปลองทำนะครับพี่สาวบอกว่าไงรู้ไหมฮะ ไปหางานประจำดีๆทำเถอะ นี่คือคำอวยพรนะครับ ไองานแบบนี้มันจะไปมั่นคงอะไรวันหนึ่งขายได้ก็ได้ตังค์ขายไม่ได้ก็ เป็นไงครับ ก็ไม่ได้ตังค์นี่คือความคิดพี่สาวผมเป็นท่านท่านเลิกทำไหมครับ ผมไม่เลิกครับเพราะผมไม่มีอะไรทำตอนนั้น ถูกไหมฮะ ยังไงก็ต้องทำครับ ยังไงก็ต้องทำ นะครับ หลังจากนั้นครับตัดสินใจครับปรึกษา upline ครับ upline ให้ทำอะไรทำครับ upline ให้ออกมายืนพูดหน้าเวทีใหม่ๆไม่กล้านะครับ มือไม้นี่สั่นเหงื่อนี่ออกตลอดหลังๆบอกให้วางไม้นี่ไม่กล้าวางครับ กลัวเสียโอกาสนะครับ ทำไปทำมานะครับหลังจากที่ตั้งใจทำแบบจริงจังนะครับ2 ปีแรกที่ตั้งใจทำนะครับผมมีโอกาสนะครับซื้อ รถยนต์คันแรก นะครับเป็นรถกระบะนะครับกระบะมิตซูสตราด้าเห็นไหมครับในรูปนะครับเป็นมือสองนะครับตอนนั้นเนี่ยซื้อมาประมาณ 400,000 บาท นะครับด้วยเงินอาวียองล้วนๆครับปรบมือได้ครับ ด้วยความที่เป็นคนมีปมด้อยครับเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับใช้ไป2 ปีเปลี่ยนอีก1คันนะครับเป็นรถยนต์เชฟโรเลต7ที่นั่งดูดีขึ้นมาไหมฮะ ดูดีนะครับ ซาฟิล่าคันนี้เนี่ยใช้ไปอีก2 ปีเปลี่ยนอีกแล้วครับ ด้วยความที่ปมด้อยมันลึกมากๆนะครับซื้อ Honda City นะครับสีขาวนะครับอีก1คันเป็นรถยนต์ป้ายแดงคันแรกครับ ส่วนผู้หญิงที่เห็นในรูปนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมนะฮะ จริงๆก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีนะครับแต่ยังไม่มีนะครับหลังจากนั้นครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสเมื่อปีที่แล้วครับเดือนสิงหาคมนะครับไปตะเวนดูบ้านนะครับด้วยรายได้จากอาวียองเรามั่นใจครับว่าธุรกิจนี้บริษัทยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคงไม่ทิ้งเราแน่นอนนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านนะครับโอนเดือนกันยายนปี54ปีที่แล้วนะครับเดือนตุลาคมนะครับน้ำเข้า โชคดีไหมครับ โชคดีมากๆไอตอนที่น้ำเข้าเนี่ยครับผมฮะยืมรถ upline เพราะรถผมเป็นรถเก๋งมันต่ำ รถ upline สูงยืมไปลุยน้ำดีไหมครับ ดีนะดีนะเป็นคนดีมากๆนะครับเอารถ upline ไปเสี่ยงนะครับ ก็ลุยเข้าไปดูในบ้านนะครับดูหน้าตาเหมือนเศร้าไหมไม่เศร้านะครับ ผมมีโอกาสได้ไปคลุกคลีอยู่กับบ้านหลังนี้เนี่ย แล้วมันมีความสุขนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยผมค่อยๆขัดค่อยๆล้างไปนะครับใจก็นึกอยู่เสมอว่าวันนี้เนี่ยตอนที่เราทำงานประจำครับงานเดิมฮะ4 ปี มีทีวี1เครื่อง นะครับพัดลม1ตัวโนเกีย3310อีก1เครื่องแต่วันนี้ครับเพียงแค่ผมเปิดโอกาสให้ตัวเองครับ แล้วก็เปิดโอกาสที่จะทำงานแบบนี้ครับทำธุรกิจแบบนี้นะครับเราก็สามารถสะสมรายได้นะครับจากธุรกิจนี้ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับมีโอกาสนะครับถ้าเมื่อสักครู่ท่านเห็นรูปนะฮะ ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศและในประเทศด้วยประเทศเกาหลีครับ มีโอกาสได้ไปสัมผัสหิมะ แบบหิมะจริงๆครับครั้งแรกในชีวิตนะครับหลายๆท่านในห้องนี้ท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศแนะนำให้ท่านไปให้ได้นะครับสุดท้ายจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยคำคำนั้นที่พี่สาวผมพูดกับผมนะครับว่างานแบบนี้มันไม่มั่นคงนะครับวันนี้เจอพี่สาวครับผมมาคุยเลยนะครับถ้าเขาเอาเงิน10ล้านมากองให้พี่เนี่ย แล้วให้พี่ทำงานบริษัทที่พี่ทำเนี่ยชื่อสินมั่นคงนะครับคงไม่มีใครฟ้องในห้องนี้นะครับ ชื่อบริษัทสินมั่นคงไม่รู้มั่นคงหรือเปล่านะสำหรับพี่สาวนะครับ ให้เวลาเนี่ยทำงานจนถึงอายุ60แล้วเอาเงิน10ล้านนี้ไปนะครับกับผมทำงานแบบนี้ เพียงไม่กี่ปีเนี่ยแล้วเก็บเงินจากที่นี่ไปได้10ล้านเนี่ยเป็นท่านท่านเลือกแบบไหนครับ ใครเลือกแบบที่1ครับ ใครเลือกแบบที่2ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายจริงๆครับวันนี้เนี่ยหลายๆท่านมีความฝันนะครับแต่ความฝันนะครับของท่านจะเป็นจริงได้ครับถ้าท่านตัดสินใจเลือกลงมือทำธุรกิจอาวียองกับพวกเราครับผมเชื่อว่าผมทำได้ทุกท่านทำได้แน่นอนครับ